กับสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายท่องสีค่ะ หรือว่าคุณแม่ท่องสีเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยสามคนค่ะ ส่วนไปถ่ายคลิปเอาเลขเนาะค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยสามคนบอกเป็นตูเนาะค่ะ บอกคุณยายค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่ท่องสีเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ กลับไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณแม่ท่องสีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจ้
คุณยายค่ะ
ค่ะ
าจ้า
กราบสวัสดี
คุณแม่ทอง
จ้า
ค่ะคุณแม่ท่องสีค่ะ
ศรี ค่ะวันนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายค่ะ คุณยายนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันเห็นเล็กหน่อยบ่คุณยายบ่
ฝันเห็นเล็กน้อยสามคน
ค่ะ
มันเรามาส่วนอยู่เบิดคืนว่าไปเฮาไปถ่ายคลิปเอาเลขเอาเลขมันว่า
อ๋อ
ถ่าย
ไปถ่ายคลิปเอาเลข
ค่ะ
เออ ไปถ่ายคลิปเอาเลขมันว่า เอาไปเอาเลขใส่บานเอาลูกสิพาไปนี่ไปถ่ายคลิปเอาเลขมันว่า
เพิ่นมาจากทางใดนี่
อืมค่ะ
อยากมาแต่สังใดเขามากวนแม่อยู่นี่อยู่เบิดคืนกันยังว่าไปไปถ่ายดิเอาตัวใดล่ะเลขหนึ่งหนึ่งสามตัวเพิ่นว่าห่วย
อืมค่ะ
จังไดจังว่าจังสันเลขอีหยังจังสีหนึ่งหนึ่งจ้ะเลขสิบเอ็ดเด้มันว่ามันเว้านั่น
อ๋อ ค่ะ
เลขสิบเอ็ดอย่างหนึ่งมีจักตัวเลขจังเลขหนึ่งสามตัวมันว่า
ค่ะ
เอา
อืม
ว่านี่ไปนอนอีกเด้หูเมียขึ้นแล้วก็ไปนอนอีก นอนลงมาแกล้งแล้วก็ยังมันก็กระกวนอยู่คือเก่า มันก็เว้าความเก่า
บ่ยอมหนี
บ่จนว่าลูก
เพิ่นเป็นเด็กน้อยผู้ชายหรือผู้หญิง
มันกวน
เป็น
คุณยาย
กวนแนวใดนี่
ผู้ชาย กวนเว้ากวนเอิ้นเฮาไปนี่นะไปไปหน้าแม่ไปไปไปถ่ายคลิปเออไปไปถ่ายคลิปเอาเลข
แปลเลขเพิ่นน่ะบ่ โอ้
ไปถ่ายคลิปเอาเลข
ส่วนกวนให้ไปนำ
กวนให้ไปโอ้ยตัวกับหัวอยู่ก็ว่าหัวกวนมัน
ค่ะ
ไปหน้าไปหน้าเพิ่นว่าไปถ่ายคลิปเอาเลขเลขอยู่ไสเลยอ๋อลูกสิพาไปเอาเองดอกเพิ่นว่าเลขสิบเอ็ดนี่เพิ่นว่าเอาเลขสิบเอ็ดมันเป็นแนวใดเลขหนึ่งสามตัว เอาแม่
ค่ะเด็กหนึ่งสามตัว
เออเลขหนึ่งสามตัว
เพราะว่าแม่น้อยแห้งบ่แม่จังถามแนวนั้น
หึ
ผู้ใหญ่ส่ำใดประมาณ
เด็กหน่อยหน่อยแห้งบ่
เลขหน่อยมันก็สิซ้ำห้าปีสี่ปีห้าปีนี่
จักปี อ๋อก็บ่น้อยแรงเนาะ
มันบ่แม่นน้อยแห้งแล้ว
ก็พอจัก
ค่ะ แต่ว่าแม่นั่น
แหน่อยู่
อยากรู้ว่ามันสิรู้ว่าหนึ่งหนึ่งเป็นแนวใดบ่จั่งซี้บ่
เออ นั่นล่ะก็ถามไปบ่ฮู้จักก็ถามไปนั่นล่ะ
ค่ะ
อ่ามัน มันเป็นจังไดเลขสิบเอ็ดมันหนึ่งเลขหนึ่งสามตัวมันว่า เอาเลขหนึ่งสามตัวพี่ว่าบ่จังสิเป็นสิบเอ็ดก็ได้ว่าให้มันอยู่ก็ว่าหยอกมันอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะก็เว้าหยอกมันอยู่
เออก็เว้าหยอกมันอยู่
เพิ่นก็มากวนอยากให้คุณยายไปนำ
เออ มาชวนเราชวนชวนเราชวนอยู่ว่าไป ไปหน้าแม่ไปถอแม่อยู่ เอา
แต่ว่าคุณยายก็บ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะ
บ่บ่ไปบ่ทันไป
ค่ะ
มันหนหวยหลายจนว่าแจ้งเนาะแจ้งแล้วก็จนลูกเอาโลด
อ๋อก็ควรอยู่พอปานนั้น
เออก็เว้าอยู่จั่งซั้นนี่เว้าใส่หูอยู่จอดๆไปไปไปอยู่จั่งซั้นคุ้มอยู่จั่งซั้นว่า
ในใจแม่นั่นคิดอยากไปน้ำมันบ่
อืม
โอ๊ยจักสิไปว่าจั่งใดแล้วก็คิดว่าสิพามันไปอยู่มันสิพาไปเอาไสคิดว่าหั้งบ่ทันไป
อืม
หั้งว่าเซยอยู่
ค่ะ
สิไปเอาไสเว้ยจักสิไป
ก็ได้เว้าหยอกไปเรื่อย
เออก็ เออ เอามันเป็นจั่งใดจั่งฝันจั่งซี้นี่ลุกขึ้นมายามมื้อสวยๆเนาะของมันสวยน่ะ
ๆ ค่ะ
ลุกขึ้นมาแล้วก็ยังคิดเห็นมันอยู่เอ้ามันแม่นอีหลีบ่จั่ง
ลักษณะใส่เสื้อผ้านี่เพิ่นใส่แนวใดนี่
ใส่เสื้ออันนี้เรานี่ใส่เสื้อคอกลมเออเสื้อเล็กน้อยกลมหัวกลม
เชื่อบ่ฮ้อม จะเล็กน้อยคอกลม
ใส่คอกลม
เป็นผู้ชายเบิด
หั้งเป็นผู้ชายเบิดซุคน
แม่นแม่นแฝดบ่แม่
บ่รู้แต่ว่าหั้งเท่อกันอยู่เดะ
แต่ว่าเด็กน้อย
หั้งบ่ได้ถามว่าแฝดเดะ
คุณยายรู้จัก
ซ้ำกัน
เออ
หน้าเลาเพิ่นบ่
เท่อกันบ
รู้จักหน้าเด็กน้อย่บ่
มันบ่รู้มันนั่นล่ะ มันหั้งบ่รู้จักเขานี่จั่งว่าว่าบ่ไป แม่บ่ไป
แต่ว่าเด็กน้อยก็คือสิแม่น
อืม เพราะว่าเล็กน้อยคันแม่นว่าหลานเราก็บ่แม่นหลานเรา
สิเป็นผีบ่จักคิดว่า เนาะ
บ่แม่นหลานเรามันหั้งเป็นคนอื่น
เป็นเจ้าที่บ่คุณว่าคุณยาย
บ่รู้เว้ยตัวนี้ก็ได้มันสิแม่นเอามามาลองส่องแสงไปทั่วทีปทั่วแดนเว้ย
เพิ่นย่างมาจากทางใดคุณยาย
ฮ้วย มาแล้วมาตั๋วกู มาแล้วมาหาตั๋วกู กูก็บ่อยากเว้านำหัวมันซั้นตั่วว่ามาแล้วบ่เข้าจักสาดว่า
อืม
อืม
บอกว่าแนวนี้ตั่ว
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเว้าแนวนี้นี่ คุณแม่ก็คิดว่าบ่แม่นคนแล้วล่ะ เด็กน้อยนี่
มันก็บ่รู้ก็หั้นว่าแนว
แม่น
ค่ะ
นี้มาแต่ตั๋วเว้ย
อื
อืม
อันใดก็มีแต่ตั๋วว่าซั้นดอกบ่ทันเที่ยงจักเที่ยว่ะ
ม
หลังจากเป็นผู้ใหญ่มาก็เป็นเด็กน้อยเนาะ
เออเป็นจั่งใดจั่งเป็นจั่งซี้
ก็ ก็บ่แน่เด้แม่เพราะว่าอยู่นี่ภูมิเพิ่นดีเนาะที่อยู่ที่หยังของแม่จังซี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคือ
คันมันนั่นก็ไคอยู่
บ้านของหลานนั่นเนาะแบบฝันยังเว้นของแม่นั่นเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็เข้าเนาะ
เออ
ค่ะ
ฝันยังเว้นก็
โอ๊ยอีนางมันนั่นน่ะมันโทรมามื้อนั้นเนาะแมวเพิ่นตาย แมวตัวนี้เพิ่นตาย
ค่ะ
แมวตัวเพิ่นแพงๆนั่นเพิ่นซื้อหมื่นเท่าใดมันหลุดตาย
อ๋อแมวตาย
มันออกลูกสองเที่ยเที่ยสองหลุดตาย
อืมค่ะ
ตายแล้วจั่งใดว่าเอาแมวไปฝังตัวไปถ่ายเอาไปเผาโลดไปถ่ายรูปเอาโลดเป็นเลขมามาบอกผู้สาวคนนั้นบอกอีหนุ่มบอกอี
โอ้ เป็นเลขอยู่หม้องใดคุณยาย
มันถูก อยู่กระดูกว่าซั่น
อ๋อกระดูกแมว
โลดได้ตุงตุกวังวังหัน
ค่ะ
โอ้จั่งใดจั่งหยังมึงจั่งไหนล่ะนางบ่ซื้อบ่ซื้อแล้วนางสิซื้อเฮ็ดหยังมันว่า มันก็บ่ซื้อ
ค่ะ
อื
เจ้าของมัน
ม
มันก็ถ่ายส่งให้อีนั่นซื่อ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าแม่นั่นเด็กน้อยนั่นบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามโตเนาะแม่เนาะ
ๆเออ
บ้านนี้
เราก็เอาหนึ่งหนึ่งสามก็เอาสามหนึ่งหนึ่งก็
หรือว่า311เนาะ
เออ
ค่ะ
เอาจั่งซี้ตั่ว
311ก็
น้ำหนึ่งล่ะเนาะมันก็สามเที่ยเว้ย
11 ค่ะ
ค่ะ
311หรือว่า 11จั่งซี้ก็ได้เนาะยายเนาะ
เออ เออ เอาหนึ่งหนึ่งนำแหน่ซั้น
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยมันผอยออกไปหั้น
ค่ะ
อายุของคุณแม่เท่าใดคุณแม่
หวยมันก็เจ็ดสิบเจ็ดพู้นแหล้วเจ็ดสิบเจ็ดนี่
77
อืม
77 ปีเนาะคุณแม่ มาหาอยู่เรือนนี่บ่กดว่า
อืมเออ อยู่เรือนนี่ล่ะ
โอ้ อายุ 77ก็ติดบ้านเลขที่ไปนำเนาะคุณแม่เนาะ
คุณยาย เอาก็เอาซั่นตั่ว
เท่าใดคุณแม่บ้านเลขที่นี่ โอ้ บ้านเลขที่ 134 เนาะ
หนึ่งสามสี่ ค่ะ
เผื่อ FC เพิ่นถามเนาะ
อย่ามาตั๋วเด้อ
ก็เข้ากันเนาะกับบ้านเด็กทีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่ามาตั๋วเด้เว้ย
หนึ่งสามสามหนึ่ง
คันอยากไปเกิดไปขานก็ได้เนาะ
ค่ะ
หนึ่งสามสี่
ค่ะ
ตัดเอาเนาะ
อยากกินอยากอยากก็บอกนี่กันตรงๆเด้เว้ย
ค่ะ
บัดยามเพิ่นเมื่อเพิ่นย่างไปทางใดคุณยาย
มันบ่ทันเมียนั่นติเจ้าของผู้เมียก่อน
โอ้เพิ่นยังบ่ทัน
หยอกจน
เออ
เมื่ออยู่
แจ้ง
ค่ะค่ะ
จนแจ้ง
ยังว่าเจ้าของจนผู้เมียลูกเอาโลดยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่หนีเลย
ฝันส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันที่คุณแม่ทองศรีมอบให้
อืม
FC ทางบ้านในงวดนี้เนาะ ถือว่าเป็นตัวเลขชัดเจนเด้นี่1 3ตัวว่าซั่นแต่ว่าก็แฝงปริศนานิดหน่อยก็เอา31นำนี่ล่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็อวยเอาเนาะ
ค่ะ แล้วก็11นี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
เออหนึ่งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ สรุปตัวเลขของคุณแม่ทองสีเนาะค่ะ
ะ
หรือว่าคุณยายทองสีค่ะ เด็กน้อยค่ะ ส่วน ไปถ่ายคลิปเอาเลขเนาะค่ะ เด็กน้อยบอกว่า ไปถ่ายเอาเลขสิบเอ็ดค่ะ คุณยายก็ได้ว่าเลขสิบเอ็ดเป็นตัวจังไรเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งสามตัวเด็กหน่อยสามคนเนาะค่ะ บอกว่าหนึ่งหนึ่งค่ะ คุณยายก็เลยตีเป็นตัวเลขหนึ่ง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 ค่ะสองตัวเนาะค่ะหนึ่งหนึ่งสามเพราะว่าเล็กหน่อยสามคนเนาะค่ะสามหนึ่งหนึ่งค่ะเลขของคุณยายเนาะค่ะเพิ่นตีจากฝันค่ะ เล็กหน่อยสามคนเพิ่นก็เลยเอาสามเข่าค่ะอาอายุของเพิ่นเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ บ้านเลขที่ที่เล็กหน่อยสามคนมาหาค่ะหนึ่งสามสี่ค่ะบ้านเลขที่ของคุณยายเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกมันมันดำดำด้วยรวยเฮ่งเฮ่งปังปัง กับตัวเลขของคุณแม่ทองศรีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ